เอาไปครับท่านผู้ชม สวัสดีสารวัตรดีครับ นะ
วันนี้มาเยี่ยมน้องเขา
มาเยี่ยมน้อง
ก็เดี๋ยวจะให้น้องเขาไปคุยกันกับร้อยเวรทางนู้นแหละ
คุยเรื่อง
ก็นี่แหละที่เขาไปแจ้งความ
สอบปากคำ
นะครับ
ครับ
เมื่อคืนนี้คุมด่านอยู่แล้วไม่ยอมให้ชื่อผมปกป้องพาเขา
สอบปากคำนะ
พาพวก คนที่ทำร้ายน้องผมอย่างนี้
ไม่ได้ปกป้อง
อันนี้พี่ชาย
แล้วมาอ้างว่าใช่พี่ชาย
นี่คือเจ้าหน้าที่
อ๋อโอเค
ผมคน
ครับ
โอเค
ไม่ใช่ผมเป็นคนแจ้งเอง
กำลังมาพูดคุยกับน้องแล้วแต่ยังไม่รู้จะพูดคุยอะไรครับ
นี่ฮะ อันนี้คำสั่งเมื่อคืนนี้ได้รับคำสั่งจากใครก็ตั้งด่านครับรู้ไหม
ใช่ ท่านได้รับคำ
ฮะ
ไม่เป็นไรแต่วันนี้เดี๋ยวผมมา
สั่งจากใครสั่ง
อ๋
เยี่ยมน้องเขาเดี๋ยวให้ไปพบร้อยเวรครับ
อมาเยี่ยมน้อง อ๋อโอเค
อันนี้มาพูดคุยใช่ไหมครับหรือไง
พอดีคุยกันอยู่แล้วฮะ
มา
ครับ
ไงมา
ไป
เยี่ยมน้อง
ครับ
มาเยี่ยมน้องนะ
ครับ
โอเค
เตตูครับ
เดี๋ยวเราดูครับวันนี้มา
เพราะเขาคุยกับไอ้นี่แล้ว
พอดีเขาบอกอยาก
คุยกับพี่ชายแล้วพอดี
ครับ ครับ
เป็นขอสภ.
จะเอาชื่อเขาไว้
อันนี้เป็นพนักงานสอบสวนป่ะครับ
บางเสาธง
ไม่ได้เพชรพอดีนายเขาให้มา
อ๋ อนายให้มา
ครับ
อ๋ออันนี้พี่ๆเขาก็ตั้งด่านคืนนั้นใช่ไหมฮะ
ไปตรวจด้วยกัน
ไม่ตั้งด่านคืนนั้นไหมไม่ใช่สายไม่ใช่คืนเมื่อคืนนี้ตั้งด่านอ่ะ อยู่ชุดเดียวกันไหม
ก็อยู่นะ
อยู่ใช่ไหมฮะเห็นเหตุการณ์อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับแต่ ไม่ได้เห็นก็คืออยู่ด้านหน้า
อ๋ออยู่ด้านหน้าพี่อยู่ด้านหน้า
เดี๋ยวค่อยไปคุยกันโรงพักแต่เพราะเขาแจ้งความแล้วไม่เป็นไรหรอก
ครับครับครับตามนั้นครับตามนั้นฮะ
แล้วท่านไม่คุยกับผู้เสียหายเหรอครับ
ไม่คุยไม่เป็นไร
ไม่มีครับคือขอโทษไม่มี
ผมไม่คุย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษครับ แถมเมื่อวานยังจะไปกระทืบมันซ้ำอีกอยากจะกระทืบด้วย
เหรออุ้ยเจ้าหน้าที่ทำกันได้เหรอ
เหรอครับ
อยากจะทำมันด้วยแต่ถ้าว่า
โอ้ผู้การไม่ถึงแล้วผู้การไม่เอาแล้วเราข้ามเลย
เนี่ยครับ
ไม่เอาเพราะว่าคือเขาถือว่า
เราข้ามผู้
โรดี้
เขามา
การเลยฮะ
คามาร่า
ให้ความร่วม
ไป
นะครับผม
มือเรา
เจเลเลย
บอกเลยครับต้องเปิดทุก
ไปเจเลเลย
ความร่วมมือเรา
นายครับพรบล้มหายนี่ต้องใช้นะนี่แหละตัวสำคัญเลยครับ
<coughs> นะฮะ <coughs> โอ้ไม่ได้เหรอฮะเนี่ย
โรดี้คามาร่าท่านนะครับ
เป็นนะผู้ชายนั่นเอง
นี่แหละครับ
โอเคฮะ
ถอยแล้วครับเจ้าที่ เรามาเขาไปคุยเขาบอกให้
อ่ะ เดี๋ยว
สรุปแล้วพี่ท่านนั้นเขา
ไปคุยที่โรงพักครับ
ชื่ออะไรอะครับเขาไม่ให้ชื่อผมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะ
ไม่ต้อง มันหน้าด่านนะ
เขา
มันหน้าชุดกันนะ
ใช่ผู้คุมด่านอะคือเราต้องมี
ไม่เป็นไรเราแจ้งทั้งหมดแล้วแหละฮะเดี๋ยวพาพวกผู้การ
ใช่เพราะว่าเตตู้บอกว่าถ้าไม่นั่นนะก็ต้องเอารายชื่อมา
ไม่ใช่ผู้การไม่เอาเดี๋ยวไปที่เข้าพบทางเจเลเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปพาน้อง
ครับ
ง่ายดี
ไปหาเจเลดีกว่าครับ
นะฮะ
เอาจุดเลย
เพราะเรื่องนี้มันเรื่องยาวครับมันไม่ได้ครับ
เป็นเรื่องนี้มัน
<coughs> นะ
ทำร้ายประชาชนเนี่ย
ไม่ได้ไงว่ามาทำแล้วจะมาอ้างว่า
ได้ไม่ได้
เอ้ยเข้าใจผิดหรือเปล่าเข้าใจผิดแล้วบอกว่า
ใช่
เด็กคนหนึ่งมีปากกาติดนะมันแบบว่าส่งของนะ
เฮ้ยมันเกินกว่าเหตุแล้วเกินกว่าเหตุแล้ว
ต้องมีปากกาที่เขียนอะไรเงี้ยอ้างว่าตำรวจ 8 คนเนี่ย
นี่คือเจ้าหน้าที่ครับของสภ.
ครับ
บางเสาธงนะครับ
กลัวเด็กเอาปากกาเดียวไปแทง
มาบ้านน้องครับนี่เขามาบ้านน้องนะ
บางเสาธง
เขามาคุยกับน้องเขา
จะมาพูดคุยตกลงอะไรกันไม่รู้นะ
ท่านไม่มา
นะท่านผู้ชม <coughs> เนี่ยวัวหาย
น้อง
ขโมยวัวไปควายไปแล้วควายมาคืนมันใช่ไหม
ไม่พูดคุยผมก็อยากจะฟังว่าคุยอะไรกันครับ
ใช่ไหม
โทรมาถามผมว่านาย
ใช่ไหม อืม
ใหญ่เขาจะเข้ามาคุยนะครับ
ให้ประชาชนรับรู้รับทราบครับว่า
แล้ว
เออ
ท่านมาคุยอะไรกัน
ก็จะพาตำรวจที่ก่อเหตุมาแต่ว่าไม่
อ่า
ก็คือแปลกเลยผมไม่
ได้ถามผมสักคำเลยครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่ะ
โอเคตรงนี้แหละครับ
เนี่ยแหละครับ
เพราะว่าผมถามว่า
ความจริงอ่ะมันก็เปิดเผย
อืม อืมไปหมดละ
ผม
ได้ใช่ไหม
นะไปหมดละ
ถามว่าถ้าเกิดคุณบริสุทธิ์ใจเนี่ยทำไมคุณ
อืม อืม
ไม่เอาลูกน้องยืนขอโทษเพื่อแสดงความแบบว่าจริงใจกันหน่อย
อืม ไอ้เรื่องขอโทษคือขอโทษแต่ว่าเรื่องคดีก็ว่ากันไป
คดีก็ตามคดีครับ
อ่ากระชงกระเช้าเรารับได้
ใช่
นะไม่มีปัญหาแต่ว่าเรื่องคดีก็ว่ากันไปใช่ไหม
สวัสดีครับท่าน ได้ครับ
ใช่
โทรมาบอกว่าจะมาคุยกับผมผมยังไม่พูดสักคำเลยครับ
อ่าอืม อ่า อ่าไม่เห็นหรอก
โทรมาบอกน้องว่าจะมาคุย
อืม
แต่ไปแล้วกลับหมดแล้ว
ไปละไปละ
ดูแล้วถ้าพวกพี่ๆไม่มาผมก็คงเรื่องเงียบโด้นฟรีอะไร
เนี่ยโอ
ก็ใช่ครับ
อย่างเงี้ยครับ
เนี่ย
นี่ครับนี่ครับนี่เราเห็นภาพสดๆนะครับของจริงครับนี่เรามาสดๆเห็นสดๆ
อืม อืม ตกลงพรุ่งนี้นัด10 โมง
ใช่ครับ
10 โมงเช้าก็ 10มันพนักงานสอบสวนเขา10
ใช่ครับ
โมงหน่อยๆก็ได้ไม่ต้องเป๊ะหรอกฮะ10 โมง 11 โมงก็ได้
ครับ
อืมสายหน่อยว่าเรา
เนี่ย บริเวณบ้านน้องครับอันนี้บ้านน้องครับ
อืม
ผมลางานเรียบร้อย
อืม
เจ้าที่
ครับแล้วก็เพื่อจะไป
นัดมาครับ
อ่า
พรุ่งนี้ครับ
นัดมาพูดคุยแต่ไม่คุยครับเห็นพวกเรามาไม่คุยแล้ว
อืมอืมอืม ไม่คุยไม่คุย
ใช่ผมถึงก็ละหยุดงาน
กลับเลยครับ
อืมอืม
นะวันเนี้ยผมต้องหยุดงาน
ความจริงก็คือความจริงพูด
เพราะมันดึกดื่น
อืม
ได้ครับประชาชนรับรู้รับทราบได้
ผมรู้สึกว่าการที่
อืม อืม
ตำรวจล้อมหน้าล้อมหลังเนี่ยแล้วอยากจะทราบ
มันเกินกว่าเหตุด้วย แฟนเขา
เกินกว่าเหตุ
อยู่เนี่ยเขาโดน กระทืบยังกันแฟนเขาไว้เลย
ใช่
ใช่ไหมเฮ้ยมันป่าเถื่อนขนาดนี้เลยเหรอ
ป่าเถื่อนคือเราใช้อำนาจไม่ถูกต้องอ่ะเรา
ใช่ไหม เออ
ต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนนะ
ก็ใช่ไงก็ใช่ไง
เราไม่ใช่ผู้ที่จะ
ครับ
อืมอืมอืมครับ
มา เอากำลัง
อืม
ตัดสิน
อืม
ไม่ใช่
ไอ้สภมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ไกลไหม
บางเสาธง ไปนี้ที่อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนู้น
นี่ฝั่งนู้น นี่อยู่ฝั่ง
ฝั่ง
เมื่อคืน
ลา
พอฝั่งรามใช่ไหมฝั่งรามนะ
ครับ
ใช่ครับ
ฝั่งรามเพราะเมื่อวานนี้ก็คือว่าเข้าไปที่ป้อมติดมันบ่ายพากันบ่ายเบี่ยงเลย
อ๋ออ๋อฝั่งราม อืม อืมอืมอืมนั่นช่วยกัน
ช่วยกันหลบช่วยกันเลี่ยงพากันหลบแสงไฟกันหมดเลยเป็นตำรวจแต่กลัวประชาชนอันเนี้ยน้องว่ามันแปลกอย่าง
อ๋อ อ่า อืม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 โอเค
อ๋อพี่คงพาเข้าไปใช่ไหม
ใช่ผมพาเข้าไปเลยเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยถ้าน้องเราผิดเรายอม
ได้อ่า อ่าแน่นอน
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดเรายอมจะจับกุมจะอะไรช่างไม่เป็นผิดเรายอมหมดนี่พอถึงขั้นเข้าไปที่โรงพัก
ครับ ครับ อืมอืม อืมอืม
บางเสาธงปุ๊บ เหลือนายตำรวจอยู่คนหนึ่งร้อยเวรก็ไม่ได้อยู่
อืม อืมโอเคโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้10 โมง
มีนายตำรวจอยู่คนท่านหนึ่งเขาก็รับเรื่องช่วย
ไปเดี๋ยว 10 โมง
10 โมง 11 โมงก็ได้
ต้องการให้ถึงที่สุดเพราะอย่างนี้ไม่ได้เลยอนาคตอันตรายมาก
ว่า 10โมง คือขอโทษฟังนะขอโทษโอเคเราขอโทษให้ผมไม่เป็นไร
ขอโทษเราก็ยอมรับคำขอโทษเราไม่ได้อะไร
ขอโทษไม่เป็นปัญหา
แต่
เสียใจแต่สิ่ง
นะแต่คดี
คดีก็คือคดีไป
ใช่ตามคดีความก็ต้องว่าถึงที่สุด
ก็ว่ากันไป อ่านะเดี๋ยว เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปที่เจเล
ครับ
เรื่องนี้มันไม่ได้หรอกครับมัน
จบ
ใช่
นะ
ร้าย
ถ้าอย่างเงี้
จบ
แรงเกิน
ยแล้วคนต่อไปล่ะครับ
ใช่ไหม
ใช่
ประชาชนจะหวังพึ่งใครแล้ววันหนึ่งวันข้างหน้าถ้าเกิดตำรวจพวกนี้คุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อีกทำร้ายเขาอีกอ่ะ
อืมซึ่งใครไม่ได้ละ อืม อืมอืม
ใช่
แล้วคนคนหนึ่งอ่ะเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยถ้าตายไปการสูญเสียใช่ไหมแล้วเด็กลูกเด็กเล็กน้อยที่มีอยู่ทำไงครับ
อืม อืม เรียบร้อยเด็ก อ่าอ่าอ่ามารับผิดชอบได้ไงอ่ะเห็นไหม รีบหนีเลยเห็นไหมนี่มา
นี้
เนี่ยพวก
หนีหรอก
พอเราพูดความจริงนะรับไม่
เรามาครับมันแปลกไหมครับ
อืม
ได้
ความจริงก็คือความจริงครับ
โอเคตามนั้นไปเดี๋ยวยังไงก็โทรหา
ครับได้
ประธานนะ
ครับ
ท่านนะโอเค
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ป๋าเกียงจะโทรหานะ
บริเวณบ้านน้องครับนี่
ครับพี่
บ้านน้องครับนี่บริเวณบ้านน้องครับ
โอเคเดี๋ยว เรามีทนายเรามีทนายเรียบร้อยไม่ต้องห่วง
เจ้าที่นัด มาพูดคุยครับเราก็ตามน้องมานะครับพอ
มีปัญหา นะ เออ
พอตามรูปแบบกฎหมายแล้วมันไม่สมควร
อ่าอ่าเอาทั้งหมดนั่นแหละ
กลับไปแล้วพอเห็นชุดนี้มาหนีเลย
ต้องจริงจังกับเจ้าหน้าที่ต้องจริงจังนะครับไม่ได้
พอเห็นชุดนี้มาหนีเลย
เออ
อยู่ดีกลับ
ไม่ไหวไหว อืม
ครับบอกว่า
มาถึงจะทำท่ามาลูบมาโอบกอดเราไม่ต้อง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 คุณไม่ได้รักผมขนาดนั้น
นะนั่นแหละนั่นแหละ ชุดนี้ เนี่ยมีคนเดียวนะอยู่ในด่านนะไอ้คนใส่หมวกอ่ะอยู่คนเดียวนะอันนั้นไม่ใช่นะอันนี้นายให้มา
อืม ใช่ ครับ อืม
ไม่ <laughs> นายให้มา
ที่หัวหน้าด่าน
อ่า
อืม
พูด
อืม
ทีนี้มีบทพูดแล้ว
อืม
อืม
จำได้ไหมคนเมื่อกี้นี่ใส่หมวกผมผอมๆอ่ะตัวหนึ่ง
คนไหนเขามีอยู่ชุดนี้ป่ะ
เขาไม่ได้แล้วเนาะมันมืดเนาะ
มันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้มันมืดมันมืด
มีคนที่ถามที่ยืนด้านนี้ครับอันนั้นก็อยู่ในด่าน
อืม
อืมคนนั้นแหละอยู่ในด่าน
เขาคนผอมๆอ่ะ
หมอ
ผอมๆอ่ะ
แต่คนที่ใส่หมวกแล้วยืนอยู่ฝั่งนี้เขาไม่ได้อยู่ในด่าน
ที่ยืน ฝั่งนี้ ไม่ได้อยู่ในด่านนั่นเป็น
คนขาวอะนะ
ใช่คนขาวไม่ได้อยู่ใน
ตัวแทนเป็นตัวแทนมา
ใช่เพราะว่าคนขาวเมื่อคืนผมไม่เห็น
อ๋อ
แต่เขาเนี่ยแหละเหมือนแบบว่าเป็นตัวแทนเพื่อมาเจรจา
อืม อืมใช่ ก็อย่างนี้แหละอีดอกเดิม
นะครับ
วงการเนี้ยเป็นอย่างเงี้ย
ต้องงัดให้กระเดดเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่มีแล้วที่พึ่งของประชาชน
ประมาณนี้ ไม่มีแล้ว
ได้ครับ
ไม่มี
โอ้โหเนี่ย
ไม่ได้
น้องก็บอกว่า เขาโดนกระทืบแฟนเขาจะเข้ามา
ใช่ไงป้องไว้เลยกันไว้เลยอย่างนี้มันโอ้โห
เออเฮ้ยมันทำได้ยังไงอะ
จับไอแนนด้วยเหรอไป
แล้วก็คิด
เออ
โดนตัวไอแนนปะ
ก็คือบ่ายเบี่ยงเพื่อจะแบบว่าไม่
อืม
ไม่ให้เข้า
ให้
ไม่เข้าใกล้
ใกล้อ่ะ
เข้าใกล้อ่ะ
เลย
ขายฉากเลยอ่ะ
น้องเขาสุดอยู่อย่างเงี้ย มึนอ่ะโดนซัดอ่ะเต็มเหนียวอ่ะ
ทำแบบนี้ทำไม่ถูก
แฟนเขาจะเข้าไปดู กัน
ใช่
ไม่เข้าใกล้
ถ้าเราไปทำร้ายเจ้าที่เราโดนจับ
เออแล้วไฟส่องหน้าอีกนะ
ใช่ครับ
ขนาดแฟนผมไปนะแฟนผมไปโดยที่ไม่มีกรณีอะไรนะเอาไปฉายไปส่องหน้าถามว่าเขาเป็นผู้ร้ายเหรอผู้ต้องหาเหรอไปส่องหน้า
โหดไปไหม อืม อืม เออ เออ เออ
อืม
ส่องลงล่างก็ได้มันต้องส่องหน้า
ใช่
ที่ผมบอกว่าพี่ชายขับรถตามไปนะครับ
คือณตรงนั้นไฟก็สว่างพอ
อืมอืมอืม
นั่นแหละพอผมจอดก็โดนล้อมแล้วก็ฉายไฟฉายแล้วก็เรียกลงรถเขาก็จกเรียกลงรถื
อืม อืมส่องใหญ่เลย อ ม
แล้วขณะพี่ชายจอดรถปุ๊บเขาก็ไป
อืม
ไปหาผู้เรียนมา
เหมือนแบบจะให้แบบว่าไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่า
อืมครับ
ให้ไปจากจุดเกิดเหตุตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ย
น้าคุย
ก็คือพอผมจะจอดนะจะจุดที่เป็นตรงด่านนั้นๆ
ก็คิดว่าไม่ใช่ว่าเป็นญาติกัน
อืมอืม
เลยอ่ะ ไม่คือเก็บของเลยรีบออกรีบรื้อด่านเลยรีบ
รีบหนีเลย
รีบรื้อเลยมัน
เดี๋ยวน้องก็เข้ามาหาน้องอีก
ครับ
เชื่อผมดิ
10:30 11 โมงนั่นแหละ
คืนนี้อาจจะมาหาน้องก็ได้หรือพรุ่งนี้เช้า
ทำนั่นอืม หรือตามนั่นแหละ
ที่ขับรถแล้ว
ก็ตามนั่นแหละบอกว่า
เมื่อกี้เขามารอบนึงแล้ว
เอาเหรอ
เมื่อกี้เขาเข้ามาก่อนพวกพี่จะมาเนี่ย เขาพยายามติดต่อหาน้องเพื่อให้มาพร้อมกันเนี่ย
อ๋อ อ๋อเขามาก่อนรอบเลยแล้วนึกมารอบที่สอง
แต่ว่าตำรวจ
ไม่ใช่รอบนี่แหละรอบเดียวนี่แหละ
อ๋อรอบเดียวนี้นะ
น้อง
ที่ก่อเหตุไม่ได้มาด้วย
พี่มาเขากลับเลยเหรอ
กลับเลย
ไม่มาไอคนที่ผลักก็ไม่ได้มา
แล้วก็คนที่ผลักที่ว่า
เนี่ยพี่ไม่ได้ขออะไรมากเลยผมขอ
อืม
ไม่ต้องมีตะกงตะกร้าอะไรให้เลย
อืม
ผมขอเอาคืนแบบที่เขาทำกับน้องมา
นะไปเลยนะ
คุยด้วยเหตุผลกัน
เออ
คือมัน
หาหรอกนะ
อะไร
โอ้น้องก็เสียขวัญนะ
พรุ่งนี้ผมก็ไป
น้องก็
ใช่
ตอน
เสียขวัญนะ
10 โมง
บอกไว้ก่อน
แล้วจะขับรถทีเนี้ยเจอด่านเจอตำรวจจะเป็นยังไงเอ้ยผวาเลย
ผวาเลยนะน้องเสียขวัญนะครับ
ขนาดนะจุดนั้นนะตำรวจบอกเฮ้ยกูจะค้นมึงน้องมันถอดเสื้อเลยนะ
อืม อืม
ถอดเสื้อให้ค้นเลยพี่จะค้น
เออถอดเสื้อถอดกางเกง
แต่มันทำท่าจะมาล้วงแบบว่าแล้วดึงมุมมืดมันก็เลยต้องถอยตัวเองออกมาแล้วถอดกางเกงให้ด้วยเพื่อให้รู้บริสุทธิ์แสดงความบริสุทธิ์
อืมโอ้โห
เพราะอย่างที่บอกอะถ้าเกิดว่าเราพึ่งตำรวจและ คนถือกฎหมาย ทำให้เราเชื่อมั่นและศรัทธาได้
อืม อืม
ใครก็หวังเป็นที่พึ่งแต่ถ้าเกิดเราไปเจอชุดที่เป็น
อืม อืม
ผู้ร้ายในคราบเครื่องแบบเราจะทำไงอ่ะ
ครับ
สีของแผ่นดินอ่ะ สีของแผ่นดินสีกากีเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ
อืม อืม อืมโดยสุพระราชทาน
เป็นชุดที่อันทรงเกียรติตอนสอบตอนอะไรขึ้นมานะครับปฏิญาณเนี่ยมันต้องมี
ไปโอเคโอเคตามนั้นแหละนะคุยกันยาวเราสนุกคุยยิ่งสนุกเดี๋ยว
ครับ
พรุ่งนี้
ได้ครับ
เจอกันที่นู่นเลยไม่ต้องมาที่นี่
ครับสวัสดีพี่ๆครับ
นะ
สวัสดีครับงั้นเรา
ผมครับผมครับ
เดี๋ยวคืนนี้รับสายนะเดี๋ยว
ก็ขอจบ
ครับ
ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามต่อไปพรุ่งนี้ครับว่าจะเอาไงต่อ
โทรศัพท์ โอเค ไป อืม
ขออนุญาตสวัสดีครับพี่
ไปโอเค
ยังไงต้องเอาให้ ไม่งั้นไม่ได้มีความคนเห็นเยอะ
โอเคไม่มีปัญหา เดี๋ยวจัดให้โอเคครับสวัสดีครับ
ได้เลยต้องทำเยอะ เพราะว่าคนในพวกในเคหะพวกใบ